ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาบูธของมาลีฮวนน่าเนาะ ในสินค้าที่เรามาต่อยอดแบรนด์ของมาลีฮวนน่าเป็นทั้งกาแฟเป็นทั้งโกโก้และมีทั้ง
ค่ะ
gift shop นะมีเสื้อมีหมวกต่างๆอยากให้ให้ให้คุณเปิ้ลนะครับน้องสาวผมเอง
ค่ะ
นะครับเขาลงรายละเอียดเรื่องของกาแฟกับโกโก้ว่าเป็นยังไงบ้างเชิญครับ
จ้ะ นะ สวัสดีค่ะ ตอนวันนี้นะคะ เราอยู่ในงานดาราเดลี่นะคะ ของบูธมาลีฮวนน่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ จากทางมาลีฮวนน่าก็คือเป็นโกโก้นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้เป็นโกโก้ดัชนะคะนำเข้าจากเนเธอร์แลนด์นะคะ ตัวนี้จะช่วยควบคุม อ่า ลด ลด ลดสัดส่วนนี้นะ <chuckles> ลดสัดส่วน แล้วก็ส่วนกาแฟนะคะ จะเป็นกาแฟอาราบิก้าแท้นะคะ อ่า ตัวนี้จะ
นี่นะ
ลดไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ ไม่ได้ผสมกัญชานะคะ มีแค่กลิ่นเทอร์ปีนเท่านั้นนะคะ
เพื่อสุขภาพหมดเลยนะครับแล้วก็มีอย.ที่ถูกต้องจากจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับก็ฝากด้วยนะครับสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์จากมาลีฮวนน่าคือกาแฟนะครับกลิ่นนะครับเทอร์ปีนแล้วก็โกโก้สุขภาพแล้วก็เป็น
เพื่อสุขภาพ ใช่ค่ะ ค่ะ ตัว
gift shop ของมาลีฮวนน่าฝากทุกคนด้วยนะครับ
ตัว
รับรองครับ
gift shop ก็มีเสื้อนะคะ ใบกัญชา อ่า ใบ ใบ ใบกัญชานะคะ แล้วก็หมวก gift shop แล้วก็เสื้อพี่ไข่
แล้วก็เสื้อเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ในโรงงานของพรรคพวกผมที่มันทอขึ้นมาโดยเฉพาะเพราะถือว่าเป็นหนึ่งในแนวหน้าของวงการการเมนต์ของประเทศไทยเลย
อ่า
นะครับหมวกก็เหมือนกันนะครับ มาแล้วครับได้สินค้าที่ถูกต้อง ถูกลิขสิทธิ์นะครับตามกฎหมายทุกอย่างที่ห้างพาราไดซ์นะครับเรียนเชิญครับตั้งแต่วันที่อะไรครับ
สิบเจ็ดถึงสิบเก้าค่ะ
เรียนเชิญทุกคนครับมากัน
สามวันเท่านั้นค่ะ
มากันเต็มๆเลยครับสามวันเท่านั้นครับรีบมาครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าในเพจของมาลูน่า
เพจ
Official ได้ครับนะครั่
ใช
บเข้าไปดูได้เลยนะครับ